ถ่ายคลิปสักประมาณห้าวิอะพี่
อืม
ห้าวิแล้วก็
ถ้าเราจะหลบครับ
ที่ได้ทางไหนมานะฮะ
ครับ เอ่อมาจากเนี่ยครับ
จากเชียงคำ
ออกมาจากเอ่อป่าแดดครับ
ป้าแดง
แล้ว
โอเค
แล้ว
นี่ต้องรอประกันก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ยกขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วลักษณะเป็นยังไง
ผมก็วิ่งขึ้นมานี่แล้วครับ แต่ว่ารถเนี่ยเขาลัดโค้งเหมือนกับแบบทางโค้งมันเทไปทางนู้นอ่ะ
อ่า
เขาลัดโค้งไปชนยางหน้าข้างขวาผมเลยครับ คือชนคือเขาชนครึ่งคันหน้าเขาเลยอ่ะ
อ๋อ สุดเขาสวนมาใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าเขา
เขากินโค้ง
ไปอย่างนู้นเลย
เขาขบโค้งมา
กิน คือว่าเขาไปทั้งคันเขาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไปทั้งคันเขาแล้วเราก็หักหลบสุดแล้ว แต่ทีนี้ว่าพอชนแล้วเราประคองรถไม่อยู่ไง
อ๋อ
มันก็คือว่าประคองช่วยได้เท่านี้
คือมาชนด้านขวาเรา
ใช่ครับ ชนเต็มที่มากเลย
อืม
ตอนนี้รถรถคนเจ็บรถ